ก็โอเคที่ยังหายใจ ก็โอเคยังมีชีวิต ก็โอเคแม้ว่าคิดผิด ก็โอเคแม้ว่าเสียใจ ร้องไห้ฟูมฟายทำไมจะเศร้าแล้วได้อะไร ความทุกข์มามาไปไปก็แค่นั้น พรุ่งนี้ไม่ต้องไปแค่ เอาแค่ในปัจจุบัน มีฉันมีเธอด้วยกันก็พอ
สวัสดีครับ วันนี้พูดคุยกันในเรื่องของเหตุผลกับอารมณ์ เรื่องของเหตุผลกับอารมณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคู่ตรงข้าม โดยเฉพาะทั่วไปเนี่ยเรามักจะคิดว่า อารมณ์เป็นความรู้สึกเฉพาะตัว ส่วนเหตุผลเป็นข้อเท็จจริงที่ทุกคนรู้แล้วก็เข้าใจได้ จริงๆแล้ว อารมณ์ เป็นสิ่งที่ทุกคนรับรู้และเข้าใจได้เหมือนเหตุผล เหตุผลก็เป็นเรื่องของความรู้สึกได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ อีกอย่างหนึ่งที่คนอาจจะเข้าใจ อย่างนั้นว่าเหตุผลกับอารมณ์เป็นคนละเรื่องกัน หรือว่าเป็นสิ่งที่ตรงข้าม เพราะมักจะมองว่าผู้หญิง ใช้อารมณ์ ผู้ชายใช้เหตุผล มันมีไหมครับที่ผู้ชายไม่มีเหตุผลใช้อารมณ์ มีไหมที่ผู้หญิงใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ เราอาจจะว่ามันก็มีก็ได้นะ เดี๋ยวเราดูไปทีละส่วนครับ คำถามที่หลายๆคนอาจจะถาม เด็กๆอาจจะถามว่า แล้วมนุษย์เนี่ย สามารถที่จะมีชีวิตอยู่โดยที่ ใช้เหตุผลโดยไม่ต้องมีอารมณ์ได้ไหม อารมณ์เป็นสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นกับการมีชีวิต เหตุผลคือสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆ อารมณ์เกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมมนุษย์ต้องมีอารมณ์ด้วย คือในส่วนนี้ที่เราต้องคุยกันเพราะว่าไอ้การไม่เข้าใจในเรื่องของเหตุผลกับอารมณ์เนี่ยมันทำให้เกิด ความผิดพลาด หรือว่าคลาดเคลื่อนในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆ หรือว่ามีทัศนคติที่ผิดเพี้ยนต่อบุคคลหรือเหตุการณ์ได้โดยที่ไม่ตั้งใจ แต่ถ้าเราเข้าใจแล้ว เราก็ต้องบอกว่าเหตุผลกับอารมณ์เนี่ยสองส่วนเนี่ย มันจะมีผลต่อ การตัดสินใจ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ ก่อนอื่นก็ต้องรู้ว่าเหตุผลกับอารมณ์เนี่ย เป็นสองสิ่งที่มีบทบาทสำคัญต่อการตัดสินใจและก็พฤติกรรมของเรา ทั้งสองอย่างเนี้ยทั้งเหตุผลและอารมณ์เนี่ยอาจจะขัดแย้งหรือส่งเสริมกันในบางสถานการณ์ เหตุผลคืออะไร เหตุผลก็คือกระบวนการคิดที่อาศัยตรรกะ ข้อเท็จจริงข้อมูลเน้นในการพิจารณาผลลัพธ์ระยะยาว ช่วยในการตัดสินใจอย่างมีโครงสร้าง ความผิดพลาดจากอคติหรือฉันทาคติคือความโน้มเอียงไปทางชอบหรือไม่ชอบมันก็จะน้อยลงทำให้เรามีความเป็นกลางในการคิดมากขึ้น ส่วนอารมณ์เนี่ย มันก็คือเป็นปฏิกิริยาทางจิตใจที่ตอบสนองต่อสถานการณ์หรือประสบการณ์ ส่งผลต่อแรงจูงใจ และพฤติกรรมแล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจในในช่วงเวลานั้น อาจจะมีคนถามว่าเอ๊ะแล้วสมอง ซีกซ้ายซีกขวา มันมีผลต่อการใช้ผลและอารมณ์ไหม ซึ่งในส่วนนี้มันก็จะมีกระบวนการศึกษาวิจัยในเรื่องของการทำงานของสมองและเชื่อมโยง การทำงานของสมอง กับเพศเข้าไปนะครับว่าสมองซีกซ้ายเนี่ยควบคุมการใช้เหตุผล การวิเคราะห์การจัดลำดับข้อมูล ส่วนสมองซีกขวาเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์จินตนาการสุนทรียะการจดจำหรือว่ามิติทางสังคมการจดจำใบหน้าเรื่องราวความสัมพันธ์อะไรต่างๆก็จะเชื่อมโยงไปสู่ความคิดที่ว่าผู้ชายใช้สมองซีกซ้ายมากกว่าซีกขวาเพราะฉะนั้นผู้ชายจึงมีเหตุผล มากกว่าอารมณ์ ขณะเดียวกันที่ผู้หญิงใช้สมองทั้งสองซีก คือซีกซ้ายและซีกขวาไปพร้อมๆกันผู้หญิงจึงมีอารมณ์มากกว่าเหตุผล เราดูในความเป็นจริงเราจะเห็นว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นบางครั้งไม่ได้มาจากผู้หญิง หลายๆกรณีความรุนแรงเกิดขึ้นจากผู้ชาย และผู้ชายจะใช้ความรุนแรงกับคนที่อ่อนแอกว่า อันนี้ถามว่ามีเหตุผลไหมบางทีมันเป็นอารมณ์นะครับอย่างบางทีเนี่ย เราเห็นข่าวในเรื่องของ พ่อที่ลงโทษลูกอย่างรุนแรง ด้วยความโกรธด้วยความโมโหอะไรก็ตาม ซึ่งเอ๊ะมันมีเหตุผลไหมเราบอกว่านั่นคืออารมณ์นะ แต่อารมณ์นั้นมีเหตุผลไหมมันก็น่าจะมีแต่มันคืออะไรล่ะซึ่งเราเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะครับ ตรงนี้เราจะสรุปตรงนี้ก่อนว่า เรื่องของเพศ ก็ไม่ใช่สาระสำคัญในเรื่องของการใช้เหตุผลการใช้เหตุผลไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศอย่างที่ไปเชื่อมโยงเรื่องของสมอง ว่าผู้ชายใช้สมองซีกซ้ายมากกว่าซีกขวาผู้ชายมีเหตุผลมากกว่า งั้นผู้หญิง เป็นคนที่ใช้อารมณ์มากกว่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเราต้องยืนยันตรงนี้ว่าไม่เกี่ยวข้องกัน ทีนี้เรามาดูว่า ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็ตามหรือว่าจะเพศไหนก็ได้ครับทุกคนล้วนแต่มีอารมณ์ความรู้สึกกันทางนั้น ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์รักอารมณ์เศร้าอารมณ์เหงาเปล่าเปลี่ยวความสุขความทุกข์อีกหลายๆอารมณ์ทุกคนมี ผู้ชายมีผู้หญิงก็มี ความรู้สึกหรืออารมณ์เหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆแต่มันมีที่มาที่ไป อย่างเช่นอารมณ์โกรธอารมณ์โกรธเกิดจากอะไรครับเกิดจากการสูญเสียจากความผิดหวังจากการไม่ได้รับการยอมรับหรือว่าความอิจฉาริษยา ก็โกรธ อารมณ์รักล่ะ อารมณ์รักก็คือได้รับสิ่งที่เราชอบใจพอใจที่เราปรารถนาได้รับการยอมรับรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า มีความผูกพันหรือว่าความเคยชินที่เรามีอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถูกใจชอบใจ สูญเสียไปก็ เศร้าใจ อันนี้เป็นธรรมดาของอารมณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าตรงนี้เราก็จะบอกว่าอารมณ์ต่างๆมีที่มาหรือสาเหตุ ถ้าเราพิจารณาลำดับขั้นตอนของการเกิดขึ้นของอารมณ์ เราก็จะบอกได้ว่าอารมณ์ก็คือผลลัพธ์ หรือว่าผลสำเร็จของกระบวนการคิด หรือการใช้เหตุผลนั่นแหละ นั้นเราบอกว่า เหตุผลหรือกระบวนการคิดการใช้เหตุผลเนี่ยคือต้นทางต้นเรื่อง อารมณ์คือปลายทางคือผลลัพธ์ แต่ระหว่างทางที่ มีการกระบวนการคิดแล้วนำไปสู่ ปลายทาง หรือว่าผลลัพธ์หรืออารมณ์เนี่ยเราทันมันไหม เราเข้าใจไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเชื่อมโยงกันยังไง คนส่วนใหญ่เนี่ยตามความคิดตรงนี้ไม่ทัน นะครับไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็เลยเข้าใจว่าอารมณ์ กับเหตุผลเนี่ยเป็นสิ่งที่ตรงข้าม ถ้าเราเรารู้เท่าทันเราเห็นลำดับขั้นตอนการเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยตั้งแต่ต้น นะครับว่ามันมีที่มายังไง เพราะว่ามีต้นเรื่องอย่างนี้มีต้นทางอย่างนี้มีสาเหตุอย่างนี้ สาเหตุนะนะครับแล้วก็มีองค์ประกอบนี้มีปัจจัยตัวนี้มาเสริมหรือมาลดทอนลงไปนะครับ มีการประมวลผลจากข้อมูลแล้วก็สถานการณ์แวดล้อม อย่างครบถ้วนละทุกมิติละเราก็จะเห็นได้ว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไง เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้าใช้กระบวนการคิดด้วยเหตุผลตอบอีก มันก็จะเห็นว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะส่งผลยังไงผลักดันให้เกิดพฤติกรรมยังไง เพราะฉะนั้นอารมณ์กับเหตุผล เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันอยู่ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะมองว่าอารมณ์เป็นเรื่องของความรู้สึก เหตุผลเป็นเรื่องของเหตุผลเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มี อารมณ์เราจะมีเหตุผลได้ไหม หรือถ้าเรามีเหตุผลแล้วเราจะไม่มีอารมณ์ได้ไหม เราก็ต้องถามตัวเราว่า เราสามารถที่จะไม่มีอารมณ์ได้หรือเปล่า เราก็จะบอกว่าทุกคนมีอารมณ์แต่หลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าอารมณ์นั้นมีที่มาจากไหน มีเหตุผลเป็นตัวหนุนเป็นตัวรองรับ สิ่งที่สำคัญก็คือกระบวนการคิดเราจะรู้ได้ยังไงว่าการคิดนั้น ประกอบด้วยเหตุผลมีความเป็นเหตุเป็นผลบางครั้งมันก็เป็นเหตุผลที่เรียกว่าเหตุผลวิบัติ หรือเหตุผลที่ไม่ประกอบด้วยความสมจริงด้วยความเหมาะสมแต่มันใกล้เคียง ซึ่งใน episode ต่อไปเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของรายละเอียดของเหตุผล การใช้เหตุผลหรือกระบวนการเกิดขึ้นของเหตุผลอีกครั้งหนึ่งครับ